งานตัวคนนี้ว่าโอ้โหโอ้ยเหรอ
ยิงอยู่ไส
โอ้ยเหรอ
สวัสดีครับหนุ่มอุบลคนบ้านทุ่งครับผม มื้อนี้มีโอกาสพาพี่พาน้องเฮามาเล่นเขื่อนครับ มายิงปลาเขื่อนครับ ตอนนี้ขึ้นต้นไม้เรียบร้อยครับผม กับบรรยากาศ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มครับ บ่ฮู้ว่าสิมีผลงานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ขึ้นต้นไม้ก็มดแดงหลายหลายนี่ครับ มาฟังทางนี้เป็นล่มครับอันนี้ เป็นคืนเป็นคืนอยู่ มาลองลุ้นกันบ้างครับว่าสิมีแต้มให้ พี่ให้น้องเฮาได้ชมบ่ มื้อนี้บ่ได้ใส่สโคปเด้อครับ อุปกรณ์มีปัญหา รอลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีแต้มบ่ ที่มองเห็นได้ก็แถวๆนี้แหละครับ ระยะสามสิบเมตร มันนี่ก็ยี่สิบเมตร ไปมุมนี่ก็สามสิบเมตรครับ มองเห็นได้ช่วงนี้แหละครับที่น้ำมันบ่เป็นคลื่นเนาะ มาทางนี้ ก็น่าเป็นคลื่นกันครับ อันนี้ก็สิบห้าเมตรก็ จะมีตัวบ่มีตัวแล้วครับ ลุ้นกันเบิ่งครับผม หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผม บ่เห็นปลาขึ้นพอตัวอยู่ มีแต่ปลา เข็มหรือว่า ปลากระทงนะครับ เห็นแต่ปลากระทงหน่อย ปลานิลหน่อยก็บ่เห็นปลาคอหน่อยก็บ่เห็น อ่ะลุ้นต่อไปครับ ถ้าบ่มีก็คงจะ หาหม่องใหม่แล้วครับผม ลุ้นกันต่อไปครับผม ต้องย้ายหม่องแล้วครับสองชั่วโมงแล้วปลาบ่ขึ้นเลย ลมก็แห้งๆ เดี๋ยวเก็บของถ่าทีมงานครับผมเดี๋ยวทีมงานนะครับ ย้ายหม่องกันครับผม ครับผมขึ้นไม้สองครับ แล้วปลาใหญ่มันมาขึ้นอยู่นี่แหละครับ ขามาทางนี้กะ ครับนกเป็ดอู้นกเป็ด เป็ดลงหลายตัวครับ มาลุ้นกันบ้างครับผมมาสิยิงปลาบ่มื้อนี้ ก็เตรียมของครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ ยังเห็นปลาขึ้นพอตัวอยู่ มีชาวบ้านมาใส่ ตะข่ายแล้วครับ ใส่หมวงแล้ว วิถีชีวิตครับ ชนบท น้ำขุ่นครับ ค่อนข้างจะขุ่นเลยล่ะ แนมหาปลาบ่เห็นครับ รอลุ้นกันต่อไปครับ สิมีบ่มื้อนี้
ไปน้องเพื่อน แม่ผมมาลองเพื่อน งานก็จะแค่ท่องเที่ยวเลย ย่างแท้ ย่างไว